ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่ถอนต้นข้าวมาให้ดูที่บริษัทนะครับว่าเป็นยังไงครับดูลักษณะการออกรากนะครับอันนี้เราถอนสดๆเลยนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า ต้นข้าวเรานั้นสมบูรณ์มากนะครับ
รากมันเยอะ
รากเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหม เรากล้าการันตีว่าสินค้านะครับ ผลิตภัณฑ์ PR-Nano บริษัทเทอร์มินอลโกรเทคนะครับเป็นที่ตอบโจทย์ได้ชัดเจนว่า ทำให้ผลผลิตของเรานั้นเพิ่มขึ้น อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่ฮะอย่างแปลงข้าวเนี่ยครับ เอาแค่นั้นได้เลยแม่ โอเคเห็นไหมนี่ฮะดูรากลักษณะรากเขานะครับ
รากมันจะเยอะ
นี่ข้าวหนึ่งกอนี่มีกี่ต้นแม่ลองนับดูหน่อยฮะ
รากเยอะ ตอนตอนโยนก็จะมีแค่สองต้นแต่สามต้นเนี่ยเขาก็แตกกอดีนะก็เลย
แต่กอดีไหมฮะ
แตกกอดี
เอาตอนแรกมีมีมีแค่สองสามต้นไหมฮะ
นี่นี่เนี่ย
เนาะ
สองต้นสามต้นนี่แหละที่พออ่ะ
ตอน ครับ
มันจะไม่ขึ้นมากเลย
เอาลองแม่ลองลองนับดูว่ามันมีกี่ กี่กี่ต้นดี ลอง สอง
ใส่สาม
สาม
สี่
สี่ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปด
เก้า
เก้าสิบ
เจ็ด
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่สิบห้าสิบหก
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบ สิบสองต้นนะ
ประมาณยี่สิบสองต้นจากแค่สามสี่ต้น ตอนโยนครั้งแรกนะแม่เนาะ
จ้ะตอนนี้ครั้งแรกก็พอ ทำไม่ดีเดี๋ยวจะไปเปื้อนรถ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เห็นจะๆเลยครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเอ่อเอาไปให้ฝากท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อ ต้องขออนุญาตคุณแม่นะครับ ไอ้แปลงข้างๆอีกครั้งหนึ่ง
ได้ได้เป็นไร
เนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาดูแปลงข้างๆว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่มีน้ำนะ
ก็อันนี้เป็นแปลงข้าวนานาหวานนะครับท่านผู้ชมต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ
อ่า
ขออนุญาตเจ้าของนา
ขออนุญาต
<laughs> นะครับ
อ่า รากมันจะไม่ค่อยดี นี่
นี่ฮะนี่คือข้าว
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นกกเดียวนะมันเป็นกระยุ่มหลายต้น
ครับ เอาเอาเอาอีกสักหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้เรา ถอนเห็นเลยว่าเป็นอย่างนี้ฮะเป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับนี่คือข้าวข้าวนาหวาน
เนี่ยเนี่ย ข้าวนาหวาน
นะครับข้าวนาหวานนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างนี้ฮะรากจะเป็น สั้นๆนะ เห็นไหมครับ
มัน มันเป็นยังไงไม่รู้มันจะก็ขีดเป็น
อืมนี่ฮะ
ล้างน้ำ
ไม่ต้องครับ
ใส่ในนี้นะ
ใส่เลยครับ
แต่ต้น
อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
อ่า
เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
<laughs>
นะครับ
ไอ้ข้าวนาวานนี้นะเตี้ยๆหน่อย
ครับโอ้โหต่างกันเยอะเลยคุณแม่ทำไมต้นข้าวมันต่างกันทั้งที่ปลูกพร้อมกันหว่านพร้อมกัน
<laughs> นี่นี่เขาใส่เคไอ้นั่นอีกด้วยนะเขาใส่เคมีนะเขาไม่ได้ใส่อินทรีย์อย่างเรา
อืม
เราใส่อินทรีย์นั่นแหละ
ข้าวข้าวตัวนี้ก็คือ ใช้เคมีเนาะ
ใส่เคมีเนี่ยเขาใช้
ปลูกพร้อมตอนนั้นปลูกพร้อมกันใช่ไหมที่ที่เคยเคยมาถ่ายทำเนาะ
แต่ปลูกพร้อมกัน
ดูครับท่านผู้ชมครับดูต้นสูงครับ นี่คือข้อแตกต่างกันเลยฮะ
เขา เนี่ยเขาใส่หัวหัวกันไถ
อ๋อครับ
กาเรือใบ
ครับ นี่คือผลของการใช้เคมีนะครับท่านผู้ชมครับแต่ของเราใช้อินทรีย์คือมูลสัตว์เป็นพวก ขี้หมู
ขี้หมู
นะฮะแต่ผลลัพธ์ก็คือใช้ฉีด PR-Nano
ใช่
มันเป็นตัวขยายโครงสร้างเนาะ
จ้ะ
ครับ
มันใช้เนี่ยค่ะ
เนี่ย ครับนี่คือ PR-Nano ครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อเรียกว่าวัคซีนพืชนะครับ PR-Nano นะครับเป็นตัวขยายโครงสร้างนะครับทำให้พืชนะครับเจริญเติบโตนะครับแล้วเพิ่มผลผลิตอย่างชัดเจนนะครับอย่างข้าวนะครับออกรวงสุดเลยนะครับ แล้วก็เม็ดจะเต่งนะครับอันนี้ข้าวอายุแปดสิบวันกำหนดเกี่ยวนะครับ
จ้ะ อ่ะ
ตอนนี้แค่เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันแล้ว
นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบวันหรือสิบกว่าวันนะครับเราจะเกี่ยวนะครับ
จ้ะจ้ะ
ก็คงเนื้ออีกประมาณสักถึงสิ้นเดือนไม่เกี่ยวนะไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับอันนี้วันที่ สิบสี่
ได้
สิบสี่สิงหานะครับ
อ่า
วันนี้เรามาถ่ายทำวันที่สิบสี่สิงหานะครับ ว่าเปรียบเทียบระหว่างข้าวนาหว่านนะครับใช้เคมีกับนาโยนใช้อินทรีย์ ฉีด PR-Nano นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่เนี่ยเขาฉีดเนี่ยไม่ได้ฉีดอย่างอื่น
เห็นเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะคุณแม่นะเนี่ย
จ้ะจ้ะ
ชัดเจนมากเลยครับดูต้นข้าวครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับชัดเจนมากเลยนะครับรากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากคุณแม่มากนะครับ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้สวนยางผมเองนะครับที่ผมใช้ PR-Nano นะครับฉีดพ่นผมฉีดพ่นไปแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวแล้วอยากให้ท่านผู้ชมมาดูว่า PR PR-Nano นั้นตอบโจทย์ยังไงครับนี่คือยาง ระยะยางแค่ สองเดือนนะครับเข้าสองเดือนนะครับดูแลการแตกฉัดนะครับเดิมที่ผมปลูกมีอยู่แค่นี้ฮะนี่คือ ตอนฉัดแรกที่มาปลูกไปอย่างเงี้ยตอนนี้คือการขยายนี่ครับก็คือว่าความฉัดสูงประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูเกือบทุกต้นนะครับที่ลองใช้ฉีดพ่นนะฮะ นี่ครับ ก็ถือว่าการพุ่งยอดการแตกฉัดเป็นอย่างนี้ครับนี่คือการผลงานที่การใช้ PR-Nano ครับสังเกตดูครับอันนี้คือยาง ยางพาราเล็กที่ผมเพิ่งจะปลูกนะครับ พื้นที่ก็เป็นดินทรายฮะดูครับดินทรายเป็นเป็นลักษณะดินทรายเป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้คือสภาพของดินเป็นสภาพที่ดินอ่าตอนนี้ก็ฝนไม่มีแล้วฮะตอนนี้ฮะ นี่ครับ เนี่ยนี่คือการพุ่งยอดพุ่งฉัดเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย ดูนะ ถือว่าเป็นการพุ่งฉัดได้ดีมากนะครับ สูงนี่ครับ ลำต้นยางก็สมบูรณ์ดีครับ นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ จะดูได้ว่า ยาง เป็นเป็นอย่างนี้เยอะนะฮะดูฮะ นะครับ การแตกฉัดการพุ่งฉัดเป็นอย่างนี้เลยครับ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมมาทดลองย้ายกับ PR-Nano นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมมาดูผลงานอีกครั้งหนึ่งว่า หลังระยะอีก สองถึงสาม เดือนเดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือผลงานที่ได้ทดลองใช้กับ PR-Nano นะครับ ซึ่ง มันเป็นตัวขยายโครงสร้างนะครับทำให้พืชนั้นมีความเจริญเติบโตและสมบูรณ์แข็งแรงนะครับต้านทานเรื่องของโรคแมลงและก็เชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอโอกาสแนะนำนะครับ PR-Nano ของบริษัทเทอร์มิโนโกรเทค ซึ่งจะเป็นตัวตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรที่ กำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมาเกี่ยวกับเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแนะนำ PR-Nano บริษัทเทอร์มิโนโกรเทคนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับวันนี้เราก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลงานอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ